ทำแบบทดสอบการใช้ถังดับเพลิงนะคะ องค์ประกอบของไฟประกอบด้วย ด้วยสิ่งใด เชื้อเพลิง ความร้อน ออกซิเจนค่ะ ข้อใดคือการเกิดไฟไหม้ขั้นกลาง ระยะไฟระยะไฟไหม้ไปแล้ว สี่ นาทีถึง แปด นาที อุณหอุณหภูมิจะสูงมากกว่า สี่ร้อย ถังดับเพลิงผงแห้งใช้ดับเพลิงประเภทใด เอ บี ซี ค่ะ เมื่อเมื่อพบเพลิงไหม้น้ำมันก๊าซน้ำมันเบนซินจะต้องดำเนินการดับไฟโดยวิธีใด ใช้เคมีแห้งหรือถังดับเพลิงชนิดบีค่ะ ตามกฎหมายพนักงานทุกคนจะต้องได้รับการอบรมอพยพหนีไฟปีละกี่ครั้ง ตอบปีละหนึ่งครั้งนะคะ กรณีไฟไหม้ในอาคารสูงหากติดอยู่ในอาคารสูงสิ่งที่ไม่ควรปฏิบัติคือข้อใด หนีออกจากห้องให้เร็วที่สุดและเปิดประตูห้องไว้เพื่อให้เปลวไฟกระจายเข้าไปค่ะ ไฟประเภท เอ ประกอบด้วยอะไรบ้าง ไม้ ไม้ กระดาษ เสื้อ ใบไม้ ไฟประเภท บี ประกอบด้วยอะไรบ้าง น้ำมัน ก๊าซ
ไอ้ช่างยนต์มาเปิดเครื่องเลยที่เขาไม่ได้ใช้เลยตอนนี้เครื่องที่สอง
วิธีการใช้ถังดับเพลิงคือ ดึงสาย ปลดสลัก กดคันบีบส่ายสายค่ะ องค์ประกอบของไฟหรือสามเหลี่ยมมีอะไรบ้าง ความร้อน เชื้อเพลิง ออกซิเจน องค์ประกอบของไฟมีอากาศอยู่กี่เปอร์เซ็นต์จึงจะทำให้เกิดการลุกไหม้ สิบหก เราจะสามารถตรวจสอบถังดับเพลิงผงเคมีได้อย่างไรว่าใช้ได้ดีหรือไม่ อุปกรณ์ตรวจจับควันไฟเป็นส่วนประกอบของระบบแจ้งเหตุเพลิงไหม้ อุปกรณ์เริ่มต้นค่ะ ขณะที่ท่านกำลังทำกับข้าวได้กลิ่นควันและขออภัยค่ะ ขณะที่ท่านกำลังทำกับข้าวและได้กลิ่นแก๊สรั่วไหล ขั้นตอนแรกควรทำอย่างไร ติดวาล์วแก๊ส และข้อสุดท้ายนะคะ ไฟชนิดใดเกิดจากการเผาไหม้เชื้อเพลิงประเภทของเหลวเช่นน้ำมันเบนซิน ตอบชนิด อี ค่ะ ปิดหน้าจอบ่ได้ ปิดจั่งใด